ใช่พูดภาษานี่มันไม่ชัดเจนอ่ะถอด
เออชัดฟังรู้เรื่องปลาทูทำงานยังไงนะ
เมื่อก่อนนี่ขึ้นโบไม้แล้วก็ต้อนเปลือกก่อน
อ่า
แล้วก็ทำเหมือนผู้ชายนั่นแหละ
อ่าฮะ
ทำเหมือนผู้ชายแล้วได้สตังค์หน่อยแล้วก็เอาให้พ่อแม่พ่อแม่เมื่อก่อนนี่กินจะฟรีเนาะ
แล้วกินยาฝิ่นนี่มันทำงานไม่ได้ใช่ไหม
ทำได้แต่มันไม่ได้กินก็ทำไม่ได้หรอก
แล้วฝิ่นมันกินเข้าไปแล้วมันมีอาการยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันกินแล้วก็
เขาหลับเหรอ
เออกินแล้วก็เนี่ยทำงานได้
อ๋อทำงานได้อืม
ได้ อันถ้าไม่กินก็ไม่ได้ทำงาน
แล้วปลาทูมีพี่น้องกี่คน
หกคนอะ
แล้วปลาทูเป็นคนที่เท่าไหร่
น้องมีน้องมีสองคนพี่มีสาม
อืม อ๋อเหรอ
แล้วก็เฮาเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนหัวหน้าครอบครัวเนาะ
อ๋อปลาทูเนี่ยนะ
เออ
เป็นลูกแต่เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัว
เออหัวหน้าครอบครัวไปทำงานแล้วก็ได้เงินแล้วไปวางให้พ่อแม่แล้วก็พ่อแม่ซื้อยาเฟียน้อยแล้วก็ซื้อข้าวให้น้อย
อ๋อ อ๋อ อืม
เราเอาไว้ให้พ่อแม่เราสบายใจเนาะ
อ๋อ
พ่อแม่ได้กินแล้วเราสบายใจแล้วไปแฮม
ปลาทูอย่ามาเป็นลูกที่ดีขนาดนี้อ่ะ
อันไปทำงานได้เงินเนี่ย
อืม
สุดท้ายนี่แบบได้เอาไปนะ
ค่ะ
ไปหากินที่ของในเป๋าน่ะ
โอ้โห ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สตา ตอนนั้นเนี่ยอายุ19อ่ะ
ยังเด็กอยู่เลยนะอายุอ่ะยังเด็กอยู่เลยแต่รับผิดชอบเหมือนผู้ใหญ่เลยอ่ะ
เด็กอยู่นะ เออรับผิดชอบเหมือนผู้ใหญ่แต่ไม่ใช่พูดเรื่อยๆนะพูดจีนนะ
โอ้ยเก่ง อ่ะพูดจริงรู้ดูก็ดูตาก็รู้ว่าพูดจริงเออเรา
พูดจีน เออ พูดจีน
เรื่องอะไรจะต้องโกหกกันทำไมอะเนาะไม่เห็นจะต้องโกหกเลยอืม
เออไม่โกงหรอก เมื่อก่อนนี่ไม่ข้าวไม่พอกิน
อ๋อเหรอ
ข้าวไม่พอกินอ่ะ
แล้วพระทูก็อยู่ที่วัดที่เนี่ยเหรอที่วัดจันทร์เนี่ยเหรอเมื่อก่อน
เมื่อก่อนอยู่นั่นตำบลแม่แดง
อยู่ไกลจากนี่ไหม
50 กิโล
50 กิโลอืม
อืม แล้วก็มาอยู่วัดจังแล้วก็ พี่สาวคนนึงไอ้บ่าวสองคนนี่ไปรับจ้างแล้วพ่อแม่ไปขอกินหมดเลือ
อ๋อเหรอ
แล้วก็อัน คนเดียวไปหากี่แตนแล้ววานนี้เอามาส่งพ่อแม่
ปะทูเป็นลูกที่ดีเนาะโอ้ยดีมาตั้งแต่เด็ก
อืมดีมัน คิดว่าดีเหมือนกันแต่คนอื่นดูแล้วก็ไม่รู้
ๆก็ไม่เป็นไรใครจะคิดยังไงเราก็ช่างเพราะว่าอย่างที่พี่บอกพะทูไว้ว่าเราทำความดีเราไม่ต้องให้ใครรู้ก็ได้
อืม เออ
แต่คนที่รู้คือพระเจ้านะพระเจ้าก็รู้พระก็รู้พระทูเนี่ยเห็นไหมก็มาอยู่แล้วมาอยู่นี่กี่ปีละ
เออ เออ อยู่นี่ได้35 ปีละ
ว้าวเหรอ35 ปีละอืม
เออไม่ใช่40มาอยู่เมื่อก่อนมาอยู่ที่นี่นี่9 ปีละเดี๋ยวนี้ 61 ปีแล้วนะ
9 ปี อ๋อพระทูอายุ61พระทูอายุน้อยกว่าพี่ต้องเกือบ2
เออ
ปีก่อนเนาะ
2 ปีเหรอ
2 ปีน่ะอืม
ทำไมน้ำนุ่งเหลือเราล่ะ
<laughs> ดูพูดตลกอ่ะมันอู้มีเสน่ห์นะคะว่าหน้าพี่หนุ่มกว่าไม่หนุ่มหรอกแก่แก่แต่เราก็ยังทำใจให้มัน
<laughs> นู
เบิกบานไว้
โอ้นั่นแหละ
เราต้องทำใจแต่พระทูก็ไม่ได้แก่นะ
ไม่แก่แล้ว
ไม่แก่
<laughs> สาธุ
พระทูก็ไม่แก่พี่ยังจำได้ไหมที่มาเรามาพี่มาครั้งแรกที่กล้วยปลาทูวางไว้พี่ยังถูกชะตาปลาทูตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อืม อืม
ที่เราที่แม่พี่มานั่งแล้วปลาทูชวนกินข้าวจำได้ไหมแล้วปลาทูก็ทอดไข่เจียว
จ้ะ ใช่
แล้วข้าวเหนียววางให้แล้วพี่บอกอาคิดตามปลาทูบอกซาบาทปนละ จำได้หรอพี่ยังประทับใจเลยว่าหูยทำไมแบบไม่ได้คิดจะเอาไม่บอกว่าแล้วมันจะกำไรเหรอพี่บอกว่าเอาแค่นี้พอละอ่ะ
จำได้ ไม่เอากำไรหรอกเอาเพื่อนดีกว่า
อันเนาะ
เอาเพื่อนดีกว่าเอาเพื่อน
แล้วได้พี่เป็นเพื่อนไหมได้พี่เป็นเพื่อนไหม
ได้
ได้ไหมชอบไหม
ชอบ
เนาะ
ชอบ
ดีใจนะวันนี้ตะกี้ที่ปะทูบอกว่า นั่งลงคุยกันก่อน
อืม
คือมันดีเนาะปะทูเนาะ
ดีมันเหมือนใจสว่างไม่
ใช่ คุยกับพี่แล้วสบายใจไหม
สบายใจแต่เราไป เรา ชอบไปทำบุญแล้วก็
แต่ปะทูเป็นคนชอบทำบุญ
ชอบ ทำบุญแล้วก็ถ้ามีคนมาเที่ยวมาชอบเรียกมากินข้าว
ดีอ่ะ
อืม
ดี
ถ้ากินนี่แหมกินน้ำแหมสักแก้วแล้วได้กินข้าวพี่สักหน่อยนี่เขาดีใจ
นะ
อืม
การให้คือ
อืม
ความสุขที่แท้จริงพี่ดีใจที่ได้เจอรู้จักคาทูนะเนี่ยเห็นไหม
นั่นแหละ จ้า โชคดีนะ
อ่า